สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวเอลิน่าค่ะ วันนี้มีเมนูกล้วยอบที่ทำเองง่ายๆ ไม่ต้องตากแดดเลยค่ะ ก่อนไปดูคลิปฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้จะมีแค่สามอย่างนะคะ คือกล้วยน้ำว้าแบบห่าม งาขาวแล้วก็งาดำค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ แค่ ยี่สิบ นาทีเอง ก่อนอื่นเลยต้องล้างกล้วยให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะบางทีกล้วยที่เราซื้อมาก็จะมีสิ่งสกปรกอยู่ก่อนนิดนึงเนาะ ใช้มือถูให้สะอาดค่ะ
No, no.
จากนั้นก็นำขึ้นมาซับน้ำให้แห้ง ใช้มีดปอกเปลือกกล้วยออกนะคะ เวลาปอกพยายามเบามือหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกล้วยจะช้ำซะก่อนนะ ใช้กล้วยประมาณหกลูกค่ะ ก็เวลาอบก็คืออบสองรอบกำลังพอดีเลยค่ะ หากใครชอบหวานหน่อยจะให้ใช้กล้วยที่สุกกว่านี้นิดนึงได้ค่ะ แต่อย่าใช้กล้วยที่สุกงอมมากนะคะ ไม่งั้นจะเละจนเกินไป จากนั้นให้ใช้มีดผ่าตามแนวยาวค่ะ แบ่งเป็นสี่ชิ้นเล็กต่อกล้วยหนึ่งลูกนะคะ
Oh, good job. One more. Okay, good job. In here one. Mm. In here one. I'm
พอเสร็จแล้วให้นำกล้วยมาวางเรียงบนจานค่ะ เพื่อที่เราจะได้โรยงาดำกับงาขาวลงไปเนาะ อย่าลืมว่างาดำกับงาขาวจะต้องคั่วก่อนจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ ใครชอบทานงาให้ใช้วิธีจุ่มกล้วยลงไปในงาได้เลยค่ะ
Slowly.
แต่หากใครไม่ชอบงาเยอะจนเกินไปจะใช้ช้อนตักงาแล้วค่อยๆโรยงาลงบนกล้วยก็ได้เช่นกันนะคะ
One more. Tasty? Yeah, tasty more?
โรยเสร็จแล้วให้กลับด้านตัวกล้วยแล้วโรยงาอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นให้ทยอยนำกล้วยวางลงในหม้อทอดนะคะ เว้นระยะห่างนิดนึงก็ดีค่ะ กล้วยจะได้สุกทั่วถึงกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้อบที่ความร้อน หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ
Give it.
เสร็จแล้วค่ะ ยี่สิบ นาทีแป๊บๆ ทำง่ายๆไม่ยากเลย สุกกำลังดีเลยค่ะ หอมงาสุดๆเลย จากนั้นทยอยนำกล้วยออกมาจากหม้อทอดมาวางไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำบรรจุลงกล่องนะ เมนูนี้ง่ายมากๆ เป็นเมนูที่คลีนอร่อยมีประโยชน์ค่ะ เก็บไว้ทานได้หลายวันประหยัดด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย